ชอบเหมือนโกรธ
เคยโทรคุยกับผมไหมครับ
ไม่เคยโทรไม่เคยเจอครับส่วนใหญ่ผมโทรหาแต่ผู้หญิงอย่างเดียว
ไม่เคยโทร ไม่เคยเจอถ้าเป็นผู้หญิงค่อยว่ากัน
พี่ชอบกินข้าวผัดหรือต้มยำอ่ะพี่
ต้มยำครับ
ทำไมฮะคำถามนี้มันทำให้รู้อะไรยังไงฮะนุก
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ถามทำไมอ่ะ
แล้วพี่รู้จักผมได้ยังไงครับ
TikTok ครับ
พี่รู้จักพี่ลำเพลินไหมครับ
ก็ไม่รู้จักครับ
พี่รู้จักเน็กไหมครับ
ไม่รู้จักครับ
ชัดเจนเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว ก็ไม่รู้จักสองคนนี้เหมือนกัน
แล้วคุณรู้จักเขาได้ไงฮะ
ไม่รู้สิอาจจะไปเดินสวนกันตลาดนัดมั้งแฮ่
ไอ้ดิช็อตเอง
รับเองด้วย
ผมคิดว่าเขาเป็นนักฟุตบอลแต่เขาบอกว่าเขาไม่ใช่นักฟุตบอลคิดว่าเป็นนักมวยเขาก็บอกว่าเขาไม่ใช่นักมวย
เขามีลูกแล้ว
มีลูกแล้ว
วันนี้ทำไมไม่เลี้ยงลูกล่ะฮะ
มาหาแม่ของลูกครับวันนี้
มาหาแม่ของลูก
ผมจำคำว่าแม่ได้
จำคำว่าแม่ได้
พี่ลองพูดคำว่ามาหาแม่ของลูกใหม่สิพี่
มาหาแม่ของลูกครับ
เป็นไง
ใคร
เป็นใครพูดมา
ประโยคนี้มันทำไม
ผมพี่พูดใหม่สิพี่
นี่แป๊บนึงนะถ้าจำได้คุณต้องพูดได้แล้ว คุณขอ3 รอบแล้วฮะ
จริงๆมันเป็นคำพูดของเขาเขาชอบพูดแบบนี้
ประโยคเต็มเขาพูดว่าอะไรขึ้นต้นด้วยแม่หรือลงท้ายด้วยแม่หรือมันได้หลายอย่างไม่รู้เป็นประโยคเต็ม
ฮะ
มันสามารถสลับคำกันได้อะใช่ไหมแล้วประโยคมันสั้นด้วยมันสลับกันได้หมด
ประโยคมันยาวไหมคำว่าแม่เนี่ย
มันเรียกว่ามาหาแม่ ไปหาแม่ เล่นตอบไหมวะ เดี๋ยวมันจะออนไม่ได้หรอนะ
จะให้ผมพูดคำว่า
แค่นี้แหละเรียบร้อย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง
ทำอะไรฮะนุ๊กฮะ
ผม ฟังจุดยืนของเขาก่อน
ฟังจุดยืน
พี่ลองกระทืบเท้าได้ไหมพี่กระทืบเท้าหน่อย
ให้กระทืบเท้าให้กระทืบเท้า กระทืบแล้วฮะ
เท้าหนักนะฟุตบอลครับ
เฮ้ย
แป๊บนึงนะดูหนังจีนเยอะไปป่ะ
เอาจริงนะในใจผมนะ ผมคิดว่าพี่ลีซอร์ เพราะคำพูดเขาพูดแบบนี้
หลังกำแพงคือนักฟุตบอล
ใช่ครับพี่ลีซอร์
คือพี่ลีซอร์
ใช่ครับ
แค่คำเดียวคำว่าแม่
แต่เขาพี่ลองออกคำว่าแม่สิ
แม่
พี่เอ๊ะพี่ลองออกคำว่าแม่หน่อยครับ
แม่
พี่นุ้ยลองออกคำว่าแม่หน่อยครับ
พ่อได้ไหม
หลังกำแพงออกคำว่าแม่หน่อยครับ
แม่
นี่พี่ลีซอร์ก็พูดแบบนี้แหละ
แค่คำว่าแม่คำเดียว
ทำไมมีอะไร
นี่จำอะไรแปลกๆเนาะ
เออ
พี่คิดว่าผมจะตอบชื่อพี่ถูกไหม
ไปรู้
แม่ใหม่แล้วแม่ใหม่แล้ว
แสดงว่าต้องถูกแล้วแหละ
ชอบในความมั่นใจเอาชื่อจากพวกเราไหม
เอาครับ
ไทม์ไทย
ไทม์ไทยครับ
ชินชินวุฒิครับ
บัวขาวอ่ะ
กายรัชนนท์ครับ
กายรัชานนท์ครับ
ลีซอ
ลีซอครับพี่นุ้ยครับ
ศิรศักดิ์ฮะ
ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวมาไงฮะ
ศิรศักดิ์ศิรศักดิ์นี่ใคร
พี่ปิงปองเหรอ
ปิงปองไงพี่ปิงปองไง
ปิงปอง นี่คือชื่อที่เราให้ทั้งหมดเลย
ครับ
ฟันธงเลยฮะนักร้องหลังกำแพงคือใคร
นุกคิดว่าพี่ลีซอครับ
ฟันธงแล้วครับหลังกำแพงคือลีซอมาดูว่า win หรือ fail ครับจะพร้อมแล้วเพลงมา มั่นใจซะด้วย
ใจนะดูมั่นใจ ดูมั่นใจเลยล่ะ
ตายแล้ว
เธออาจไม่รู้สึกตัว ว่าเธอทำร้ายหัวใจฉันเท่าไรที่เธอลืมฉันคนนี้ที่เธอเคยรักเคยคอยฝากหัวใจ เจ็บแค่ไหน ปวดใจเท่าไรไม่รู้เหตุใดหัวใจยังรักเธออยู่ เหตุใดหัวใจยังรักเธออยู่ ก็ตอบตัวเองไม่ได้ อยากหนี เธอไปให้ไกลแต่ฉัน คราวนี้ไม่เคยได้ คงต้องทนให้ไหวที่ต้องเจ็บไปรักไป จนตายเจ็บแค่ไหน ปวดใจเท่าไรไม่รู้ เหตุใดหัวใจยังรักเธออยู่ ก็ตอบตัวเองไม่ได้ อยากหนี หลบไปให้ไกลแต่ฉันคืนนี้ไม่เคยได้ คงต้องทนให้ไหว ที่ต้องเจ็บไปรักไป จนตาย คงต้องเจ็บไปรักไป จนตาย
สวัสดีครับ
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
เก่งอ่ะ
พี่ลีซอสวัสดีครับเจอครับเจอพี่ลีซอครับเจอนุ๊กครับเฮ้ยไหนเคลียร์ดิ
ผมชอบเขามาก
นี่เคยเจอกันบ้างหรือเตะบอลด้วยกันหรือยังไง
ไม่เคยเจอตัวจริง
ยังไม่ได้มีโอกาสเจอเลย
คุยผ่านออนไลน์อะไร
ใช่วิดีโอคอล
นี่คือครั้งแรกที่เจอกันตัวเป็นๆ
ใช่ครับใช่ครับยังคุยอยู่ว่าจะไปเตะบอลอะไรเงี้ยไม่ได้ไปสักทีอะไรเงี้ยครับ
แปลว่าชอบพี่ลีซอร์มากเลย
ชอบมากครับ
แปลว่าเล่นฟุตบอลอยู่แล้วแน่ๆ
ใช่ครับเป็นนักฟุตบอล
ไอดอลของนักฟุตบอลไทยเลย
ของนุกเลยอ่ะทีมชาติไทยอ่ะสมัยในยุคนั้นแต่แก่แล้วเริ่มแก่แล้ว
เนี่ย จะโดนเตะแล้วตอนนี้ใกล้โดนเตะแล้ว
แล้วเขากวนด้วยเพราะพี่ลีซอร์เขาจะเป็นคนกวนๆอย่างนี้เลยเวลาพูด
แต่แค่งงคือพวกเราติดใจมากว่าแค่คำว่า
แม่
มันเป็นเทคนิคการพูดเวลาแกพูดจะไม่เหมือนคนอื่นนะคำว่าแม่มันชัดเจนในวันนี้สำหรับผมนะ
แสดงว่าต้องติดตามต้องดูลีซอร์พูดตลอดเลยอย่างเงี้ยเหรออยากรู้
ใช่ครับหลังๆมาแกก็จะไปสัมภาษณ์ข่าวพวกข่าวกีฬาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะผมก็จะ
ติดตามชมเป็นบุคคลที่เราชื่นชอบอยู่แล้ว
พวกเราใบ้เนี่ยมีแบบว่ารู้สึกว่าใบ้ไปโดนบ้างไหม
พวกเราช่วยอะไรคุณบ้างไหมอะ
ช่วยอยู่ครับ ช่วยให้คิดไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ก็เอาไม่ออกนะคือเขายังปักธงอยู่ตรงนี้จนเมื่อกี้พี่เคนก็ลองบอกชื่อไปเลยเผื่อจะไขว้เขวไปใช่ไหมเผื่อคิดว่าเฮ้ย
ใครมันจะมาเฉลยตรงๆอะไรอย่างเงี้ย
มีครับพี่ๆก็บอกว่าชกมวยด้วยเพราะพี่ลีซอร์เขาชกมวยด้วย
ใช่
ใช่
โอ้ดีใจมากครับจากที่วันหนึ่งเคยอยากจะได้เตะบอลกับพี่ลีซอร์สักครั้งหนึ่งแต่บอลยังไม่ได้เตะเลย
ได้ร้องเพลงไปแล้ว
ใช่ผมไม่ยิ่งตื่นเต้นเลยเนื้อลืมหมดเลย
เฮ้ยแต่ร้องดีชื่นชมจริงๆว่าร้องดีมากๆ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขาเคยมาร้องกับซิลแล้ว
อ๋อจริงเหรอ
ผมพูดได้ไหมว่าทำไมผมถึงได้ร้อง
ทำไมฮะ
ร้องไม่ไหว
ร้องไม่ไหวไอ้ซ้อมมาร้องดิ ไม่ไหวแล้ว ร้องไป3 เพลงวันนั้นผมจำได้
ที่เหลือคือรอไปเตะบอลด้วยกันอย่างเดียวที่อยากทำใช่ไหมครับ
ก็เห็นน้องมาพักหนึ่งแล้วตั้งแต่เริ่มมีผลงานอะไรเงี้ยก็น้องเป็นคนที่เก่งครับเก่งเลยแล้วก็เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยครับเขาพูดจาเนี่ยก็รู้สึกว่าน้องเป็นคนที่น่ารักแล้วก็มีความสามารถในการร้องเพลงเรื่องผลงานต่างๆก็ชื่นชมน้องมาตลอดแล้วก็เนี่ยวันนี้พอรายการติดต่อไปก็คือตัดสินใจเลยว่ามาเลย ใช่เพราะอยากมาเซอร์ไพรส์น้องอยากเจอน้องด้วยอะไรเงี้ยครับ
ก็ขอบคุณพี่ชายมากๆครับ
ครับ
ยินดีครับ
ยังไม่ได้เคยเจอกันและได้มาเจอกันในวันนี้ขอบคุณที่ให้เกียรติมานุกก็เปรียบเสมือนเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง ที่ได้มีโอกาสกับผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านได้เข้ามาในจุดนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆขอบคุณพี่ลีซอร์มากๆครับ
ยินดีครับครับผม
เอาให้ฝากผลงานนะครับนุกตอนนี้ติดตามอะไรได้บ้างครับ
ก็ฝากติดตามผลงานนุกด้วยนะครับตอนนี้ก็มีภาพยนตร์ที่กำลังจะ
กำลังจะเข้าโรง
กำลังจะเข้าโรงใช่ครับภาพยนตร์เรื่องปราณีครับฝากด้วยไม่เกินกลางปีนี้แน่นอน
กลางปีนี้ได้ดูกัน
แล้วก็มีผลงานเพลงมาเรื่อยๆครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับในช่อง YouTube บ้านสิงห์นะครับผมฝากด้วยนะครับ
ติดตามกันได้เลยนะครับพี่ลีซอร์ละครับ
ผมก็ฝากอัลบั้มใหม่ด้วยนะฮะ
อัลบั้มกับวงซีล
อัล
บั้มกับวงซีลอย่างเงี้ยเหรอ
ไปประกอบละครนะอย่าลืม
ก็ไม่มีอะไรครับตอนนี้ก็มีพวกผลงานใน YouTube พวกทางช่องออนไลน์ต่างๆก็ติดตามได้ทาง Facebook IG Resor LS14 ครับ
โอเค
Facebook ก็ธีรเทพวิโนไทยเป็นภาษาอังกฤษมีร้านรองเท้ามี media production ออนไลน์ ทำบริษัทนำเข้าการแพทย์
เดี๋ยวนะถ้างั้นแปลว่ารูปเมื่อกี้พี่เห็นรูปตัวเองป่ะ
เห็นครับเห็น
รูปสุดท้ายอ่ะพวกเราคิดว่าคุณกำลังถือกล้องที่แบบเหมือน handheld อยู่อ่ะมันคือกล้องป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
กล้องใช่ไหมคือทำ production ด้วยเหรอ
แต่ว่าทำพวก content ออนไลน์ซะส่วนใหญ่เป็นกีฬาออนไลน์อะไรเงี้ย
โอเคใครอยากจ้างก็ไปจ้างได้เช่นกันใช่ไหมครับเป็น service ได้เอาติดตามทุกผลงานได้เลยนะครับคู่ที่2ครับทายถูกถือว่า win
ปรบมือดังๆให้คุณนุกธนดลเลยครับทายถูก win เป็นคนแรกในคืนนี้ มาลุ้นกันต่อว่าสองรุ่นพี่อย่างคุณเคนวงซิลและคุณเอ๊ะจิรากรจะ